ชุมชนบ้านสถานสองจังหวัดพะเยาเป็นชุมชนที่มีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ตามแบบฉบับชาวไทยลื้อมีวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ไว้บริโภคในครัวเรือนและเป็นแหล่งจำหน่ายผักปลอดภัยอีกทั้งยังได้รับการส่งเสริมเรื่องการออมเงินด้วยการจัดตั้งสถาบันการเงินในชุมชนเพื่อให้สมาชิกสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
เราจะรณรงค์กันทุกหลังคาเรือน เราจะไม่ใช้สารเคมี เราใช้น้ำปุ๋ยหมักชีวภาพเพื่อลูกเพื่อหลานของเรา และชีวิตของผู้สูงอายุ
ชาวบ้านเนี่ยจะมีเศรษฐกิจชุมชนที่มีรายได้เพิ่มขึ้น สวัสดิการของชุมชนครบถ้วน แล้วก็เห็นว่าทางหมู่บ้านเนี่ยใช้ระบบพลังงานทางเลือกในการที่จะดึงระบบน้ำก็เป็นการลดภาวะโลกร้อน ทุกคนที่อยู่ในชุมชนมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดี
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร